สำหรับนักฟังเพลงลูกทุ่งที่อายุสัก สี่สิบ ปีขึ้นไป คงจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเพลงรักสาวเสื้อลายกับเพลงแห่ขันหมากอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งสองเพลงโด่งดังเป็นอย่างมากในอดีต สำหรับคนที่ร้องเพลงทั้งสองเพลงนี้ก็คือลุงแสงสุรีรุ่งโรจน์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังในยุคสมัยนั้น นอกจากนี้ลุงแสงสุรีก็ยังมีผลงานเพลงที่โด่งดังอีกมากมายหลายเพลง สำหรับประวัติและเส้นทางการเป็นนักร้องของลุงแสงสุรีรุ่งโรจน์มีชื่อจริงว่านายเฉลียวไกอ่ำเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เกิดที่ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา นายเฉลียวเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมาก จึงทำให้นายเฉลียว ดิ้นรนทำงานทุกอย่างตามแต่เขาจะจ้าง นายเฉลียวเรียนจบเพียงชั้นประถมสี่เท่านั้น นายเฉลียวก็เหมือนกับนักร้องคนอื่น ก็คือชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ฝึกร้องเพลงตามท้องไร่ท้องนาจากนั้นก็เข้าประกวดร้องเพลงตามเวทีบ้านเกิด ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมดา พอนายเฉลียวอายุได้ สิบห้า ปี ก็ตัดสินใจไปหางานทำที่กรุงเทพ มาอาศัยอยู่กับน้าสาว ซึ่งน้าสาวก็ได้ฝากให้ทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในตำแหน่งพนักงานล้างจาน นายเฉลียวเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ต่อมาก็ขยับขึ้นมาทำในตำแหน่งพ่อครัวอาหารฝรั่ง ตอนที่ทำงานที่โรงแรม นายเฉลียวก็ยังไม่ทิ้งความฝัน เขาก็ยังคงเดินหน้าประกวดร้องเพลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมีโอกาสมาประกวดร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องขยะสังคมที่มีสรพงษ์ชาตรีแสดงนำ ซึ่งเป็นเพลงที่สายันสัญญาเป็นคนร้องเพลงนี้ประกอบภาพยนตร์เรื่องขยะสังคม การประกวดในครั้งนี้นายเฉลียวได้รับชัยชนะ แล้วก็มีคนพาไปพบกับครูสำริดรุ่งโรจน์ครูเพลงตาพิการ เพื่อให้ปั้นนายเฉลียวเป็นนักร้อง ซึ่งครูสำริดบอกว่าถ้าอยากจะเป็นนักร้องก็จะขายเพลงให้เพลงละหกร้อยบาทซึ่งนายเฉลียวก็ตกลงซื้อทันทีสองเพลง สองเพลงที่ว่าก็คือเพลงแห่ขันหมากและเพลงน่าอร่อย จากนั้นครูสำริดก็ตั้งชื่อให้นายเฉลียวใหม่ว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์ ซึ่งชื่อก็นำมาจากท่อนหนึ่งของเพลงแห่ขันหมาก ส่วนนามสกุลก็มาจากนามสกุลของครูสำริดก็เลยกลายเป็นชื่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ หลังจากนั้นครูสำริดก็พาลุงแสงสุรีไปบันทึกเสียง พอปล่อยเพลงออกไปก็ปรากฏว่าเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากของเหล่าบรรดาแฟนเพลง ต่อมาก็ได้มีนายทุนมาทำวงดนตรีให้แล้วจ้างลุงแสงสุรีเป็นหัวหน้าวง แล้วก็ได้ใช้ชื่อวงว่าวงดนตรีแสงสุรีรุ่งโรจน์ จากนั้นครูสำริดจึงได้แต่งเพลงให้อีกสี่เพลง ซึ่งแต่ละเพลงก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สำหรับใช้ในการแสดงที่หน้าเวที แล้วก็บันทึกเสียง รวมแล้วลุงแสงสุรีมีเพลงที่ใช้ร้องหน้าเวทีเพียงหกเพลงเท่านั้น ส่วนมากแล้วเพลงที่ลุงแสงสุรีร้องจะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นโดยครูสำริดวงดนตรีของลุงแสงสุรีออกเดินสายระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ ต่อมาก็ได้ยุบวงลง เมื่อความนิยมเริ่มลดน้อยถอยลง อีกอย่างลุงแสงสุรีมีผลงานเพลงที่ดังเพียงไม่กี่เพลงเท่านั้นที่ใช้ร้องบนเวที เช่นเพลงหิ้วกระเป๋า เพลงรักสาวเสื้อลาย เพลงแห่ขันหมาก เพลงสามเณรกำพร้าเป็นต้น หลังจากที่ออกจากวงการไปลุงแสงสุรีได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนจะกลับมายังประเทศไทยอีกครั้ง ตอนกลับมาที่เมืองไทยก็อาศัยรับจ้างร้องเพลงตามงานต่างๆที่เขาจ้าง แต่ก็ไม่ได้มีมาก จึงทำให้ความเป็นอยู่ของลุงแสงสุรีค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร ต่อมาตอนที่มีโควิดคุณบินกับคุณเอกพันธ์ลงพื้นที่แจกเงินช่วยคนจนที่ชุมชนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ได้เจอกับลุงแสงสุรีโดยบังเอิญ ซึ่งลุงแสงสุรีอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าสภาพทรุดโทรม ไม่มีเงินซ้ำร้ายตามองไม่เห็นหนึ่งข้าง คุณบินกับคุณเอกพันธ์จึงมอบเงินช่วยเหลือไป หนึ่งหมื่น บาท ต่อมาก็มีข่าวว่าลุงแสงสุรีติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนอาการทรุดหนักเนื่องจากปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง จึงถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร ต่อมาก็ได้เสียชีวิตในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุได้ หกสิบแปด ปี ในอดีตลุงแสงสุรีก็เคยแสดงภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ลุงแสงสุรีได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประเภทขับร้องลูกทุ่งดีเด่นจากเพลงหิ้วกระเป๋า